Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle.
ไข่เป็ดนะครับ วันนี้ทำพะโล้ไข่เป็ดยายเสริฐต้มแล้วนะใช่ไหม
ต้มเสร็จแล้ว
ต้มเสร็จแล้วครับ
ก็เคี่ยวหมู พะโล้ไข่เป็ดใส่หมู
แล้วก็หมู อันนี้หมูเราเคี่ยวเสร็จแล้วนะเราพักไว้
สามชั้นหมูธรรมดา
ยายเสริฐพักไว้นะครับ พักไว้แล้วก็เตรียมต้มน้ำ
น้ำเดือดแล้วเหรอ
ยังครับ เตรียมต้มน้ำนะครับ รอน้ำเดือดก่อนนะครับ นี่น้ำเดือดแล้วนะครับ ยายเอาเครื่องพะโล้ที่เคี่ยวลงใส่
ก็เอาน้ำมันเถอะ ก็ต้องเอาออก เครื่องมันนั่นก็ต้องเอาออก เพราะมันนั่นก่อนก็เอาออก มันไม่ได้ผ้าเอาต่อ มันลอยอยู่นั่นก็ต้องเอาออก
โอ้อันนี้อันเซ่บนะ
แล้วเครื่องหอมมัน เอาไปยังไงมันไม่ได้ผ่าตรง เคี่ยวอยู่นี่ก่อน
โอเคครับ อ๋อยายเสริฐใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะครับ คลุกด้วยซีอิ๊วดำ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้เคี่ยวไปก่อนนะครับ เคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวเสร็จแล้วค่อยค่อยใส่ไข่
กันหัวหวาน หวานแห้ง
แห้งบ่
กันหวานแห้งมันไม่แซ่บ
อันนี้ยายเสริฐใส่ใส่ไข่แล้วนะครับ
ขาด
เคี่ยวเคี่ยวแล้ว
ขาด หอมแดง ต้องเจียวหอมแดงใส่เดี๋ยวหอม อร่อย
อืมพอพอดี
อร่อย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 
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยรอตักนะครับ โอเคครับ
ก่อนเข้าใจปุ๊บ
เสร็จแล้วครับ ไข่พะโล้
แม่ไปซื้อหอมแดงมาใส่เออ
อืม
นี่ก็อร่อยอยู่ อาจจะแม่ สามเหรอ
อืม
กันกินนี่
โอ้สามน้ำ
เปื่อยดี
อืม น่ากินมากครับ
ใส่ พริกไทยดำ ล้วนๆเลย อ่า
อืม
อ่ะ
อืมหุงแซ่บแต่พอดี
ตุนนี่กันผู้ใหญ่นางไปปลูก กันยายติ๊กไปเอา
โอเคครับ อ่า
อืม
โอเคครับยายเสริฐ น่ากินมาก
อืม
อืม
อร่อยนะ
อืม
สร้างโดทำ
โอเคครับ